<laughs> กะจะทดสอบเลยครับ <laughs> มันเห็นก่อน <laughs> นั่งเรียบร้อย รอแดกอย่างเดียวเลย <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณครับผมพี่สุขเนาะ เมื่อวานนี้ พอริโคมาให้ครับ นี่เยอะมาก นี่ครับ เยอะมาก เยอะมาก ก็ขอบคุณพี่ๆครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ดูครับ เอาไง ไม่ต้องสั่งให้นั่งด้วยนะ <laughs> คือเมื่อวานพอริโคเขาเอามาส่ง แล้วไอ้นี่ก็ ไปติดเขา จะกลับกับเขาอีก เขาเอาหนมมาให้แค่นี้ จะกลับบ้านพร้อมเขาอีก ดู เนี่ยแหละ เขาเรียกว่าอะไรนะอ้วน เขาเรียกว่า เอาไว้ป้องกันขโมย <laughs> แล้วดูการกระทำ พอมีคนเอาของกินมาให้แค่นั้นแหละ จะตามเขากลับบ้าน ไม่ได้เห็นแกกินเลยเนาะอ้วนเนาะ ดู กินแบบอร่อยอร่อย ดู มันช่างอร่อยซะเหลือเกิน ไอไก่อบแห้งเนี่ย นะ ค่อยๆกิน เคี้ยวให้หมดก่อน อย่าโลภ อย่าโลภ กลัวแต่ไม่ได้กิน เคี้ยวให้หมดก่อน หมดชัวร์ยัง เอาให้หมดดีๆ ฟันเนี่ยก็จะเอาแต่ชิ้นใหญ่ๆ นั่งดีๆ เป็นเด็ก ว่านอนสอนง่ายมากครับ ตอนเนี้ย <laughs> สั่งอะไรได้หมดอะวันเนี้ย เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไม่ต้องสั่งเลยก็ได้ ทำให้ก่อนเลย ขนาดนั่งยังไม่ต้องสั่งเลย นี่ ชอบจริงๆเลยจะเอาแต่คำโต กินให้หมดก่อน เคี้ยวให้หมด เอาให้หมดดีๆ โน่น skill เนี่ย มีการเอามาพิงขาอีกดูน้ำลาย <laughs> เอาสรุปต้องสั่งให้นั่งไหมเนี่ย เออ <laughs> มันว่านอนสอนง่ายมากเลยครับ ไม่ต้องบอก ถ้าเป็นปกติเนี่ยต้องบอกต้องสั่ง ถึงทำ แต่พอมีของอร่อยเนี่ยไม่ได้ ไม่ต้องบอก เนี่ย เอาชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้าย <coughs> ชิ้นใหญ่ด้วย โอ้โหไปครึ่งนึงเลย เคี้ยวดีๆอ้วนเคี้ยวดีๆ ถ้าไม่ตายลิ้นตวัดนี่แบบสุดๆจริงๆนะอ้วน เนี่ยดู นั่งเอง ไม่ต้องสั่ง <laughs> ไอ้อ้วนยอมจริงๆเลย ว่านอนสอนง่ายมาก <laughs> ลูกใครเนี่ย ลูกใครเนี่ย โอ้ยน้ำลายกระเด็นเต็มห้องแล้ว ดูกินเสร็จแล้วดู นอนครับ โอ้ยอ้วนเนอะ กินเสร็จแล้วก็ขึ้นมานอน อะไรมันจะดีขนาดนี้อ้วนฮะ ดูดีๆนะ โอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผมขอบคุณครับ